สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับกระแสหุ้นประจำเช้าวันพุธที่ 11 มกราคม 2555 ค่ะ ไปดูตลาดหุ้นไทยกันเมื่อวานนะคะ ปิดที่ระดับ 1,053.04 จุด เพิ่มขึ้น 8.20 จุด มูลค่าการซื้อขาย 27,585.20 ล้านบาท นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ 1,309.11 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 1,629.16 ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ 1,796.73 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปขายสุทธิ 1,141.53 ล้านบาท ทางด้านดัชนีตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 69.78 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 25.94 จุด S&P เพิ่มขึ้น 11.38 จุด ส่วนดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 18.70 จุด ทางด้านราคาน้ำมันดิบตลาดนิวยอร์กหรือ NYMEX นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.93 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลปิดที่ระดับ 102.24 ดอลลาร์นะคะ ส่วนดัชนีค่าระวางเรือลดลง 50 จุดปิดที่ระดับ 1,258 จุดค่ะ สำหรับดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ได้รับข่าวดีจากการประกาศผลประกอบการของบริษัท Alco Inc. นะคะ ซึ่งออกมาดีเกินกว่าที่ตลาดคาดทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์นะคะ มีมุมมองในเชิงบวกต่ออีกหลายๆบริษัทที่จะทยอยประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้รวมไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยค่ะนอกจากนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กยังได้รับปัจจัยหนุนจากการที่สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Fitch Rating นะคะ ได้ออกมาส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสลงนะคะ จากเดิมซึ่งอยู่ที่ Triple A ค่ะ วกมาดูที่ตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็แกว่งตัวในแดนบวกตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคที่อยู่ในแดนบวกนะคะ จากความคาดหวังเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินในยุโรปค่ะ นอกจากนี้ในบ้านเราเองก็ยังมีประเด็นการเก็งกำไรการประกาศผลประกอบการไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะทยอยประกาศออกมาในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าความผันผวนจะยังมีอยู่ค่ะ กรอบแนวรับอยู่บริเวณ 1,047 จุดถึง 1,045 จุดค่ะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,055 ถึง 1,062 จุดค่ะ แนะนำซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆค่ะ หมดเวลาสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ